เจริญพรทุกท่าน วันนี้วันที่ 27 แล้ว วันเวลาผ่านไปก็ผ่านไปเรื่อยๆ ชีวิตของเราก็ผ่านไปเหมือนกัน เมื่อเช้าเข้าห้องน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็คิดในห้องน้ำ เราเข้ามาทำไมห้องน้ำเนี่ย คิดไปคิดมาโอ้เรามาทำธุระในห้องน้ำ แล้วทำธุระแล้วอยู่ในห้องน้ำไหม ก็ไม่อยู่ทำเสร็จแล้วก็หนี แล้วก็ไปที่อื่น ก็เหมือนเรามาอยู่ในโลกนี้เรามาทำอะไรในโลกนี้ เราทำธุระเสร็จแล้วก็ไป เช่นเดียวกันห้องน้ำมันจะวิเศษขนาดไหน จะปูด้วยเพชรด้วยทองด้วย เงินหรือว่าด้วยอะไรก็ตาม เมื่อเราทำธุระของเราเสร็จแล้วก็ไป ไม่มีใครอยู่ในห้องน้ำเลย คนนั้นทำธุระเสร็จคนนั้นก็ไปคนนั้นทำธุระเสร็จคนนั้นก็ไปไม่มีใครอยู่ ทั้งที่ห้องน้ำน่ะหรูมาก แอร์ก็ติดได้ ห้องน้ำชักโครกโอ้ทุกอย่างสวยหรูแต่ว่าไม่มีใครอยู่ นั่นหมายความว่าเราทำธุระเสร็จแล้ว เช่นเดียวกันกับเรามาอยู่ในโลกนี้เราก็มาทำธุระของเรา และธุระของเราจริงๆคืออะไรอ่ะ คืออะไร คือมาสร้างบุญกุศลต่อภพต่อชาติให้มันสั้นลงสั้นลง เพราะว่า ดังที่กล่าวไปแล้วอยู่ในห้องน้ำเลิศหรูขนาดไหน ในที่สุดเราก็ต้องออก เพราะฉะนั้นมาอยู่ในโลกนี้เรามาทำอะไร เราก็มาสร้างความดี อะไรที่ดีเราก็สร้างเอา เมื่อเราสร้างเสร็จแล้วเราก็ไปที่อื่นนั่นแหละก็ถือว่าเรามาทำธุระ การทำธุระของเรา บางคนก็อาจจะมาเกี่ยวข้องกับผู้หญิงที่เป็นภรรยาบางคนก็มาเกี่ยวข้องกับสามีที่เป็น ผู้ชายคนหนึ่ง แล้วก็มีลูก มีพ่อมีแม่ และมีใครต่อใครที่เกี่ยวข้องกันเพราะว่าการเกิดมาเนี่ย พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้วแต่ละคนก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกเป็นหลานมันเกี่ยวข้องกัน พอเกี่ยวข้องก็มาเจอกันพอเจอกันแล้วก็ มาทำงานร่วมกัน เมื่อทำงานร่วมกันแล้ว ถ้าถูกใจกัน ถ้าทำ ทุกอย่างมันลงรอยด้วยกัน มันก็ไปด้วยกันดี แต่ในขณะเดียวกันทำงานด้วยกันแล้วก็อยู่ด้วยกันเกิดทะเลาะกันก็เป็นคู่อาฆาตพยาบาทจองเวรกันไปอีกไปเจอกันคราวหน้าก็มาทะเลาะกันอีก เหมือนดัง เรื่องของพระพุทธเจ้า สมัยที่เป็นพ่อค้าด้วยกัน พระพุทธเจ้าก็มาเจอพระเทวทัต พระเทวทัตในสมัยนั้นก็ขี้โกงนิดๆเขาว่าอย่างนั้น <laughs> ไปหลอกพ่อค้า ไปเห็นทองคำเขาแล้วก็เป็นจานเป็นถาดทองคำโอ้ยมันนี่เขาทองคำปลอมว่าไป มันไปโกงราคาเขาอีกพ่อค้าคนหนึ่ง มาเห็นถาดทองคำมันโอ้ของจริงนี่ราคาเท่าไหร่เท่านี้ก็ให้เงินเลย <laughs> ไม่โกงราคาคนนี้ว่าไปตามความเป็นจริง เสร็จแล้วก็ได้เงินได้ทองคำตามใจก็ขึ้นเรือกลับไป พ่อค้าขี้โกงก็มาเจอเอ้าคุณขายยังอ่ะ ขายไปแล้ว แม่ ก็เลย โกรธแค้นพ่อค้าคนก่อน ในอดีต พอมาถึงปัจจุบันนี่ก็เลย มาทะเลาะกันเรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้ยในที่สุดคนที่ทำกรรมดีก็ไปดีคนที่กรรมทำไม่ดีก็เกิดปัญหาในชีวิตในที่สุดก็ลงนรกอเวจีไป เรื่องของพระเทวทัตเรื่องพระเทวทัตเพราะฉะนั้น เรามาในโลกนี้เรามาสร้างความดีกันแล้วกันเพราะว่าอายุมันก็จะสั้นลงสั้นลงสั้นลง ในที่สุดเราก็ดับ ก่อนดับเราก็เก็บเสบียงไว้เยอะๆ เพื่อเป็นเสบียงบุญข้ามภพข้ามชาติต่อไป ได้เวลาแล้วก็มาทำวัดเช้า โอ้ดีจังเลย 3,000 กว่าท่านมาเข้ามาสวดมนต์ 3,633 โอ้อนุโมทนาสาบุญมากๆเลย ตอนนั่งอยู่ นั่งสมาธิอยู่ที่วัดเทพเนี่ยนะมีต้นไม้ล้อมรอบนะศาลาเนี่ย ต้นมะขามก็อยู่ด้านหน้า ต้นมะม่วงอยู่ข้างหลังเอาอยู่ข้างใช่แล้ว ต้นมะม่วงต้นขนุน นั่งสมาธิเพลินอยู่ปุ๊บโอ้โห ตกใจ มะม่วงมันหล่น นั่งไปสักพักก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักคล้มลงมา โอ้ รู้ไหมเพราะอะไร ตามไอแซคไอน์สไตน์หรือนิวตันไอแซคนิวตันเขาบอกว่า มันมีแรงดึงดูดของโลกว่าอย่างนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า มันเป็นเรื่องการเกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นไปตามธรรมชาติ เพราะว่าตามธรรมชาติคือมะม่วงมันสุกแล้วมันยังไงมันก็ต้องหล่นลงมา ตอนที่มันไม่หล่นเพราะว่ามันยังไม่สุก มันยัง อยู่ในวัยที่เจริญเติบโต แต่ว่ามันก็มีกระรอกกระแตแล้วก็บ่งพวกหนอนพวกอะไรมากินมันนะ ตอนเล็กๆมันก็ โดนบ่งโดนหนอนโดนนกโดนกระแตกินร่วงหล่นก่อนเวลาอันควรก็มีนะ ส่วน มะม่วง ลูกที่มันอยู่ไกลๆมันก็ อยู่จนสุกอ่ะพอสุกแล้วมันก็ร่วงลงมา ที่มันเป็นอย่างนี้ก็หมายความว่าธรรมชาติธรรมชาติ ธรรมชาติ ที่ธรรมชาติของคนของสรรพสัตว์ทั้งหลายก็เหมือนกัน บางทีก็คนเราก็เสียชีวิตในขณะที่อยู่ในท้องก็มี เสียชีวิตขณะที่คลอดออกมาแล้วก็มี เสียชีวิตที่อายุ5 ขวบ 6 ขวบก็มี เสียชีวิตอายุ20 30ก็มี เสียชีวิตอายุ60ก็มี เสียชีวิตอายุ100 ปีก็มี ก็จะเป็นอย่างนี้ นี่คือธรรมชาติอย่างหนึ่ง ที่บอกว่าธรรมชาติคือชาติปิตุกา แปลสิแปลว่าอะไร อิทะตถาคโตโลเกอุปโน พระตถาคตเจ้าเสด็จบังเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ อรหังสัมมาสัมพุทโธ เป็นพระอรหันต์หมดกิเลสแล้ว ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ธัมโมจะเทสิโตนิยานิโก พระธรรมที่ทรงแสดงแล้ว เป็นคำสั่งสอนแนะนำทางหลุดพ้นจากทุกข์ อุปสมิโกปรินิพพานิโก เป็นคำสั่งสอนให้สงบกิเลสเพื่อดับความทุกข์ สัมโพธคามีสุขตัปปเวทิโต เป็นคำสั่งสอนให้รู้แจ้งตามผู้หมดความกังวลแสดงไว้แล้ว มะยันตังธัมมังสุตตวาเอวังชนามา เราทั้งหลายได้ฟังคำสั่งสอนนั้นแล้ว ย่อมรู้ได้อย่างนี้ว่า ชาติปิทุกขา เราจะอยู่เป็นล้านล้านปี ชาลาปิทุกขา เราจะไม่แก่เราจะอยู่ตลอดไป มรณะปิทุกขังเราจะไม่ตายอ้าวผิดแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ไหม พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนอย่างนี้ พระพุทธเจ้าสอนว่า ชาติปิทุกขาการเกิดเป็นทุกข์ ไม่ได้สอนว่าการเกิดแล้วไม่ทุกข์ แปลผิดเนี่ยโยมเนี่ยแปลผิดนะ ดูมะม่วงอย่างมะม่วงอะไรนะมันหล่นตุ๊บลงมาเนี่ยโอ้ตกใจ มันหล่นใส่สังกะสี นั่นก็คือว่ามันแก่มันสุกเต็มที่แล้ว แต่ว่าหล่นลงมาแล้วมันก็เกิดอีกนะ หล่นลงมาตุ๊บเนี่ยใช่ว่ามันจะอยู่ตรงนั้นอีก มีพระบางองค์ก็หยิบแล้วก็ทิ้งไปถ้าไม่ทิ้งมันก็เน่าเฟะเน่าเฟะ เสร็จแล้วมันก็มาเกิดขึ้นมาใหม่อีกเพราะอะไรเพราะมันยังไม่หมดเชื้อ เชื้อมันไม่หมดมันก็เลยมาเกิดเป็นมะม่วงต่อไป ทีนี้การเกิดของมันน่ะมันก็ไม่ได้เกิดในที่เดียวเลย จริงอยู่ต้นมันอยู่ตรงนี้ มันอาจจะไปเกิดในที่อื่นก็ได้เพราะโดนเตะไป ไปโดนคนหยิบไปหยิบไปบ้านมั่งหยิบไปที่ไหนมั่ง มันก็เลยไปเกิดหลายที่ ทั้งที่ต้นมันเกิดอยู่ตรงนี้ บางคนก็ หยิบเอาไปบางทีก็รอกคาบไปบางทีก็ โดน ลมโดนฝนพัดมันไปมันก็เกิดไกลจากต้นมันไปเรื่อยๆ ถ้า คนมาเก็บโอ้ยมะม่วงสุกเลยโอ้ยโอ้ยมะม่วงสุกเลยพระคุณเจ้าขอได้ไหมเนี่ยเอาไปเลยโยมเอาเลยเอาเลยโยมเอาเลยเอาเลยเอาเท่าไหร่ก็เอาไป ไอ้เที่ยวนี้ไม่ได้เกิดตรงนี้นะทีนี้มันไปเกิดโน่นอาจจะไปเกิดที่อุบลเกิดที่ยโสธรเกิดที่ขอนแก่นเกิดที่โคราชนะทีนี้เพราะว่าเอาจากวัดเทพไป มันก็ไปหลายแห่ง เพราะฉะนั้นการเกิดของมนุษย์เนี่ยก็ใช่ว่าจะเกิดในที่เดียวตลอดไปบางคนก็ไปเกิดโน่นโน่น ขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ บางคนก็ไปเกิดทวีปอเมริกาบางคนก็ไปเกิดในทวีปยุโรปมันก็ไปอย่างนี้ นั่นหมายความว่า แรงกรรม แรงที่มีผู้ชักนำพาไป เพราะฉะนั้นเกิดแล้วก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปตาม วัย ไม่มีอะไรคงทนอยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นการเกิดมานี่ จึงอยู่ที่สิ่งแวดล้อมด้วย พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าอเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนาทำวัดเช้าเสร็จแล้วก็พากันไปนอนอ้าว ไม่แปลอย่างนี้อีกแล้ว ใช่ไหมทำวัดเช้าเสร็จก็พากันนอน เสวนาจะพารานัง <laughs> ไม่ใช่พากันไปนอน เสวนาก็คือไม่ไปคบ ไม่ไปสุงสิงกับคนที่เป็นคนไม่รู้ คนพาลแปลว่าคนไม่รู้ ไม่รู้อะไร ก็ไม่รู้หลายอย่าง ถ้าเขารู้เขาก็ทำถูก ถ้าเขารู้ก็ทำถูกไม่ว่าอะไรก็ตามถ้ารู้แล้วก็ทำถูกแต่ที่ไม่รู้ก็ทำผิด รู้งูงูปลาปลางูรู้แบบ ไม่จริงก็คือไม่รู้ อย่างรู้ไม่รู้ว่าเราแต่งงานมันจะดีไหมเนาะแต่งงานจะได้คนหล่อไหมเนาะแต่งงานจะได้คนสวยไหมเนาะแต่งแล้วจะอยู่ยืดไหมเนาะโอ้ยตอนนี้ก็ต้องดูแลตัวเองนะดูแลเต็มที่นะดูแลไว้ดูแลไป บางคนต่างอวดกันมีอะไรอวดกันอ่ะ โอ้ย ตรงไหนมันไม่ดีแต่งให้มันดีแต่งไปแต่งมานะพอแต่งกันเสร็จแล้วเนี่ยอ๋อไม่แต่งอีกแล้วไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายล่ะก็เสื้อผ้าสกปรกมอมแมมว่าอะไรก็ปรกหมดธรรมดากันเนี่ย <laughs> เอ้ามันอวดกันหมดแล้วเนี่ยอวดกันหมดแล้วมีอะไรก็อวดกันหมดแล้วเนี่ยคุณก็รู้แล้วฉันก็รู้แล้ว เอาไปเอามาก็เลยอยู่ด้วยกันธรรมดาธรรมดาก็ไม่ได้อวดกันนะ พอธรรมดาไปพอธรรมดามา ก็รู้ความเป็นจริง บางคนก็เอาแค่มาอวดกัน บางคนอยู่ด้วยความจริงใจ อยู่ด้วยความรักความปรารถนาดีต่อกันเอาละเรามาอยู่ด้วยกันแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันแล้วนะ เราเป็น คู่กันแล้วนะ เราจะมาทำอะไรกัน บางคนก็คิดแต่ว่า อยู่ด้วยกันเนี่ยทำให้มันสุขสุขสบายสบายพอได้สุขสุขสบายแล้วก็ ไม่ถูกใจกันก็หาว่า มีทัศนคติไม่ถูกไม่ตรงกัน ว่าไป คุณดีเกินไป คุณดีเกินฉันไปเอาอีกแล้วหาเรื่องใส่กันอีกแล้วดีเกินไป มันมีดีเกินด้วยเหรอโอ้ มันดีเกินนะ อย่าทำให้มันดีเกินนะเดี๋ยวเขาทิ้งเรานะ <laughs> เอาพอดีพอดีนะอย่าดีเกินนะถ้าดีเกินแล้วก็ทิ้งนะ ถ้าเลวเกินก็ทิ้งนะ ดีเกินก็ทิ้งเลวเกินก็ทิ้งเพราะฉะนั้นทำให้พอดีพอดี มันถึงจะอยู่ด้วยกันได้ เพราะฉะนั้นคู่หล่อๆสวยๆรวยๆปรากฏว่าหย่าร้างกันเยอะเขาบอกว่าไม่ใช่หย่าร้างเตียงหักเตียงหักไม่ทำแรงไปมั่งเตียงหัก <laughs> ทำไมเตียงถึงหักเร็วจังเลย เตียงขาหักมา เตียงมันหักโอ้รุนแรงเกินไปละมั้งเนี่ย <laughs> โอ้ เพราะฉะนั้น ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรเพราะความรักมันผิวเผินไง อเสวนาจะพาลนัง พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่าการคบคนพาลคบคนที่ไม่รู้ มันก็จะพาให้ผิดหวัง พระเจ้าก็เลยออกจากพระราชวังโอ้ยภรรยาอะไรพระมเหสีก็มีแล้วพระโอรสก็มีแล้วทรัพย์สมบัติก็มีแล้วโอ้ยพร้อมทุกอย่าง แต่พร้อมทุกอย่างทำไมไม่อยู่อ่ะ พระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าโอ้ย มันเป็นเพียงผิวเผินน่ะ ก็เห็นคนที่เกิดก่อนท่านน่ะพอเกิดก่อนแล้วก็มีคนแก่มาด้วยเอ๊ะทำไมต้องมีคนแก่ด้วยอ้าวมันก็ต้องแก่สิทุกคนต้องแก่ ไม่มีคนไหนไม่แก่อ๋อ แล้วทำไมต้องป่วยด้วย บางคนก็ป่วยไปผ่าตัดขาอยู่งองแงงงองแงงเนี่ยอย่าป่วยนะไอ้ขาอย่าป่วยนะไอ้แขนอย่าเป็นขาอ่อนแรงนะต้องแข็งแรงบางคนก็ ลุกไม่ไหวอ่ะ <laughs> ไว้เดินจงกรมก็ไม่เดินเดินไม่ได้ก็คลานเอาไป <laughs> เอาในพระไตรปิฎกมีนะ พระขยันเดินจงกรมเดินจงกรมไม่ไหวก็คลานเอาทีนี่ พอคลานไปคลานมาอยู่ที่ในป่าปรากฏว่าในพรานก็คิดว่าเป็นสัตว์นะเอาหอกพุ่งไปชกโอ้โหโดน แหมโดนหอกของนายพราน ท่านเดินจงกรมท่านเดินแล้วมันเดินไม่ไหวมันเหนื่อยก็เลยคลานเอาคลานเดินจงกรมเอาคลานจงกรม <laughs> นายพรานเห็นอยู่ในป่านึกว่าเป็นเสือเป็นเนื้อ อ๋อมันพุ่ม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 เอ๊ะกลับไปกลับมามันคืออะไร นึกว่าเป็นเนื้อก็เลย เอาหอกพุ่งไปอ้าวที่ไหนได้เป็นพระโบ้ยพระคุณเจ้าเอ้ย โอ้ยทำไมเป็นอย่างงี้พระคุณเจ้าก็เลย พิจารณาธรรม เอาโยมโยมเอาอะไรมาปิดแผลหน่อย อ๋อปิดแผลท่านก็ทุกข์ทรมานก็ พิจารณาถึงความไม่เที่ยงของร่างกายอ๋อเป็นอย่างนี้เองเกิดเป็นทุกข์แก่เป็นทุกข์ป่วยเป็นทุกข์เป็นอย่างนี้เองพิจารณาไปพิจารณามา กว่าจะไปถึงหมอ ท่านก็บรรลุเป็นพระอริยะโอ้ในขณะที่พันแผลอยู่นั่นน่ะ ไปหาหมอไม่ทันอยู่ในป่า ก็เป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น มะม่วงที่มันหล่นตกลงมาเนี่ยโอ้นั่นแหละมันหมดอายุไขของมัน หรือบางทีก็หล่นตุ๊บลงมา หมดก่อนอายุไขก็คือว่ามันมีกระรอกกระแตมากิน ก็เหมือนเราเนี่ยตอนนี้กำลังระบาดหนักคือไวรัสโคโรนา บางคนก็ป้องกันไว้ปลอดภัยบางคนก็ป้องกันไว้ไม่ปลอดภัย ที่ไหนได้สักพักก็ตู้เรตู้เรตู้เร แต่เรตู้ตู้ตู้แต่ตู้เรตู้เรเอาอะไรอีกแล้วตู้แหล่ตู้แหล่โอ้ยคนป่วยที่ข้างบ้านฉัน มันชักลิ้นชักงออยู่นี่ เป็นอะไรโอ้ยโควิดมันเอาไปโรงพยาบาล บางคนก็ โดนรถชนตู้เน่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 เอ้าตู้เน่อีกแล้ว อ้าวเกิดอุบัติเหตุโอ้ยเนี่ยมันยังไม่ถึงแก่เลยเนี่ยยังหนุ่มๆสาวๆยังเป็นเด็กอยู่เลย อ้าวโดนตู้เหล่ตู้แหล่แล้วโอ้ยตู้แหล่ตู้แหล่เนี่ยรถโรงพยาบาลมาอีกแล้ว นี่ยังไม่แก่เลยนะเนี่ย นั่นก็คือว่านี่แหละพวกกระรอกกระแต มากินมะม่วง ก็เลยบาดเจ็บ บางทีก็เป็นแผลเวอะหวะอยู่บนต้นไม้ยังไม่หล่น กระรอกกระแตกินไปมันหล่นตุ๊บมันยังไม่สุกเลยหล่นลงมาแล้ว ก็เหมือนคนเราเนี่ย บางคนก็เกิดอุบัติเหตุขาหักแขนหักนอนสมอยู่โรงพยาบาลก็มีโอ้นี่แหละคือสัจธรรม เราไม่อยากป่วยหรอกมันก็ป่วยแต่มันก็ต้องมีเหตุให้เป็นไปป่วยก็ต้องดูแลไปเนาะ ดูแลไปเดี๋ยวมันก็หาย หายแล้วก็เป็นใหม่ แต่พยายามอย่าให้มันเป็นกันแล้วกัน รักษาไว้ มาสวดมนต์ไว้มานั่งสมาธิไว้ มาเดินจงกรมไว้ ถึงเป็นก็ไม่เป็นไรมันก็เป็นเรื่องธรรมดา เพราะฉะนั้น ของที่มันหนักๆเนี่ยนะของที่มันหนักๆเนี่ย เนี่ยมันมีน้ำตึ๊กมันหล่นลงมาเขาบอกว่ามันมีแรงดึงดูด เราก็เหมือนกันแหละมีแรงดึงดูดคืออะไร แรงดึงดูดของเราคืออะไรถึงอยากจะอยู่ในโลกนี้ คืออะไรเอ่ย อ้าวความหล่อไงดึงดูดกันนะความสวยยังไงดึงดูดกันนะ ดึงดูดไว้เลยดึงดูดไว้เลย เขาก็ไปแต่งให้มันหล่อสิอย่างพระอาจารย์ก็แต่งนั้นเนี่ยแต่งใส่แมสนั่นเนี่ยเด้อเรียกว่าหล่อทะลุแมสนี่ สวยทะลุแมสนะโอ้ไม่มันมีตาเอ็กซเรย์ขนาดนั้นหรือคนเราเนี่ย มองทะลุแมสของแต่ของคน เนี่ยโอ้โหคนนั้นสวยทะลุแมสคนนี้หล่อทะลุแมสนนะบาดโธ่ โอ้โหตามเก่งกันเลยทำไมไม่ทะลุแมสได้จะทะลุเนื้อเข้าไปอีกตัวสิ มองทะลุเนื้อวะเนี่ยโอ้โห กระดูกสวยจังเลย กระดูกจะกระดูกจ๋า โอ้ย ลองทะลุกระดูกดูหน่อยสิ โอ้เลือดจ้าเลือดจ้าสีแดงเข้มสวยจังเลย ให้มันหล่อให้มันสวยทะลุเนื้อเข้าไปมั่งสิ อันนี้ธรรมชาติธรรมชาตินะ ตายังไม่ถึงขั้นเอ็กซเรย์ก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าเป็นตาเอ็กซเรย์แล้วมันทะลุกับเนื้อทะลุแมสจริงทะลุเนื้อจริง ทะลุเนื้อก็ไปเจอกระดูกเจอเลือดเจอ ทะลุแมสก็เจอเนื้อหนังมันเจอเนื้อหนังมันก็เลยโอ้ดีจังเลยเนื้อหนัง ผู้มี ตาเอ็กซเรย์แล้วก็ทะลุเนื้อเข้าไปอีกเห็นกระดูกเห็นเลือดเห็นตับเห็นไตเห็นไส้เห็นพุงโอ้ตายแล้วนึกว่ามันจะดูดีที่ไหนได้มันไม่ดีสักอย่างนี่ว่ะโอ้ตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับเห็นกระดูก เห็นหัวใจเต้นตุ๊กตักตุ๊กเอาไปอ้าว เข้าไปอีกอ้าวเจอไส้เข้าไปอีกเอ้ากระเพาะขี้เอ้าตายแล้วว่ะเหม็นอยู่นี่มันขี้อยู่ข้างนอกนี่ก็มีที่ไหนอยู่ข้างในนี่ว่ะ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละเพราะฉะนั้นถ้ามีตาทะลุเนี่ยมันก็จะเห็นโอ้ยตายแล้วว่ะที่มันฉาบทาข้างนอกนี่ มันดูดีแต่ข้างในได้มันไม่ดีนี่ว่ะ อ้าว เขาถึงบอกว่า อย่ามองผิวเผินมองให้ลึกซึ้ง มองให้ลึกลงไปไอ้ที่เตียงหักเนี่ยเขามีคนไปเลื่อยมันมั่งเตียงมันถึงหักบ่อย <laughs> เพราะฉะนั้นรักษาขาเตียงไว้ <laughs> ก็หมายความว่าเราเนี่ยมองผิวเผินดูด้วยกันผิวเผิน ไม่เอาความรัก พระเจ้าตรัสว่ามีรักที่ไหนก็มีทุกข์ที่นั่นเพราะว่าเอาใจไปผูกพันกันไงอยากให้เป็นอย่างนี้ตลอดอยากให้สวยตลอดอยากให้หล่อตลอดพออยู่ด้วยกันความสวยก็หายไปความหล่อก็หายไปอ้าวมันไม่หล่อแล้วไม่สวย อ๋อนี่มันภายนอกเอาภายในสิภายในสิคุณดีต่อฉันฉันก็ดีต่อคุณเอานี่สิมันอยู่ด้วยกันนาน เพราะว่าเราดีภายในภายนอกเราก็ดีภายนอกเราก็ดูแลภายในเราก็ต้องดูแล ภายในก็สวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ยสวดมนต์ตอนเช้าตอนเย็นนี่แหละ ถ้าทำได้อย่างนี้นะ ดูดีทั้งข้างนอกดูดีทั้งข้างในเรียกว่าทะลุแมสทะลุแมสนะ <laughs> แมสข้างในก็ดีนะ นี่ เพราะฉะนั้นการทำสมาธิก็เลยหล่อในสวยใน สวดมนต์นี่จะทำให้สวยในหล่อใน เพราะฉะนั้นสวดบ่อยๆนะ นั่งสมาธิบ่อยๆนะ มันจะสวยออกมาข้างนอกนะทะลุแมสนะบอกให้ <laughs> เอาละ ก็คิดว่าการสวดมนต์นี่จะทำให้จิตใจของเราหล่อสวยเราก็ทำอย่างนี้ตลอดไปละ ยังไงมันก็ต้องมีสิ่งที่มาปกปิดให้มัน หายความหล่อความสวย แล้วก็ชำระออกไป ชำระออกไปนะ สวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมก็เอาอย่างเดิมนี่แหละ ทำอย่างเดิมนี่แหละ ถ้าทำอย่างเดิมมันก็ไม่อย่างเดิมแหละมันก็ต้องน้อยเราถูเราขัดเราถูเราขัดตอนเช้าตอนเย็นเราถูเราขัดมันก็ต้องดีแหละ ดีมากดีน้อยทำไปเรื่อยๆในที่สุดมันก็ต้องพึงพอใจก็คือความใสก็เกิดขึ้นโอ้ความปีติเบิกบานใจเกิดขึ้นความเอิบอิ่มเกิดขึ้นความชุ่มชื่นในหัวใจเกิดขึ้นโอ้ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์แต่ละวันแต่ละมันดีอย่างนี้เอง ทีนี้พอสวดมนต์เสร็จก็เรียบร้อยไปทำการทำงานของเรามีกำลังต่อสู้ พออ่อนแรงก็ เติมกำลังอีกก็ทำอย่างนี้แหละ เติมจนกว่าจะเติมไม่ไหว เพราะฉะนั้นเราจึง หมั่นดูแลกายของเรา หมั่นดูแลใจของเรา ในที่สุดใจของเราก็จะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน และจบไว้เพียงเท่านี้